การเมืองเนี่ยมันมีสองมิติ มิติที่หนึ่งก็คือมิติที่เราอยากจะเห็นเราอยากจะให้มันเป็น กับอีกหนึ่งมิติก็คือ การเมืองตามสภาพความเป็นจริง
ค่ะ
ความเป็นจริงทางการเมือง
เหมือนไฟบังคับอ่ะ
ดังนั้นอย่าแปลกใจทันทีที่เริ่มมีสัญญาณยืมดาบฆ่าคน ยืมปากคนอื่นไล่ก้าวไกล เริ่มแบบท่าจะผสมพันธุ์กับพรรคสองลุงประมาณนั้น จึงเกิดปฏิบัติการลำเลิกสิ่งที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยได้เคยพูดเอาไว้พูดไว้อย่างไร และอย่าแปลกใจถ้าเมื่อวาน 23 กรกฎาคมตอน
ค่ะ
4 โมงเย็น 4 โมงเย็นคือเวลาที่ แกนนำของพรรค พลังประชารัฐเดินทางไปคุยกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยที่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลานั้นเลย
เวลาเดียวกันเดะ
เลือกเวลานั้นเลย ที่หน้าพรรคเพื่อไทย
นัดกัน 4 โมงเย็น ไปก่อนเล็กน้อย
ในเวลานั้นเลยที่หน้าพรรคเพื่อไทยม็อบทะลุวัง ไปรอสาดแป้ง
เขารู้ไงว่า
ไปรอสาดแป้ง
จะมาเขารู้ว่าจะมีใครมาด้วย
เขานัดกัน 4 โมงเย็น เขานัดกัน 4 โมงเย็นใช่ไหมล่ะ
เขารู้ว่ามีใครมาด้วย
ม็อบทะลุวังเขานัดจะสาดแป้ง
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันในเวลาต่อเนื่องกันไปที่แยกอโศกมนตรี
ค่ะ
บก.นายจุดก็ไปจัดม็อบที่นั่น ไปจัดม็อบที่นั่นไปดูบรรยากาศม็อบบก.ลายจุดสักนิดไหมครับ
แยกอโศกมนตรี เมื่อวานฝนตกหนักด้วยนะคุณดนัยแต่ม็อบโอ้โหต้องบอกเลยเมื่อวานฝนตกหนักมากไปดูกัน
เมื่อวานฝนตกหนัก ได้คนขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
ฝนตกหนักจริงๆแต่คนยังอยู่นะเอาร่มมาทุกคนเตรียมพร้อม
คืออย่างนี้ ไฮไลท์หรือกิมมิคการทำม็อบของบก.ลายจุดเขาทำอย่างนี้เขาเอามวลชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแปลอักษรบนพื้นถนน
ใช่ค่ะ
มาแปลอักษรบนพื้นถนนเป็นรูปคอควาย
เป็นอักษรคอควายเอาง่ายๆ
ใช้สัญลักษณ์คอควายส่งสัญญาณถึงใครต่อใครเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียวใครจะรับคอควายไปบ้างก็รับกันไปแต่สุดท้ายนะบก.ลายจุดก็มาขยายความ
เออ
ที่แปลอักษรเป็นรูปคอควายบนท้องถนนเนี่ยต้องการจะสื่อว่าคิดสิ
คิดสิคิดอืม
คิดสิ คิดสิคิดประเทศนี้เป็นของใคร
เออ
ไม่รู้สิ <laughs> อย่าไปแปลความเป็นอย่างอื่นผมไม่รับผิดชอบด้วยครับ
อันนี้เอาตามข่าวที่บก.
ถ้าใครจะรับสัญลักษณ์คอควายไปอย่างไรสุดใจไม่ต้องมาบอกผมก็ได้ผมไม่อยากรู้
รายจุดพูด เออ
ผมรับรู้เพียงแค่ว่าบนท้องถนนเป็นรูปคอควาย
อืม
แล้วผมรับรู้เพียงแค่ว่าบก.ลายจุดบอกว่าคิดสิคิดคิดสิคิดคิดสิคิดประเทศนี้เป็นของใครผมรับรู้แค่นี้
คิดสิคิด อืม แค่นั้นแหละ
อย่างอื่นผมไม่เกี่ยว
อืม
ไปกันที่ม็อบทะลุวังที่หน้าพรรคเพื่อไทยไปดูบรรยากาศนิดหนึ่ง
โอ้เตรียมแป้งไปด้วย
ไปดูม็อบทะลุวังสักนิดหนึ่ง เห็นไหม
ม็อบอาจจะไม่กี่คนนะ แต่ก็โอ้โห นี่ไปแสดงพลัง
โอเค ตามสมควรแก่กรณีเพราะว่า
อ่ะ นี่คือไป
เริ่มมีคำหยาบเริ่มมีคำหยาบ เริ่มมีคำหยาบคายขออนุญาต
สาดแป้ง
เบาเสียงก็พอดูภาษากายของน้องๆก็แล้วกันว่ากันที่จริงนะม็อบทะลุวังคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ฤทธิ์เยอะ
อืม
อารมณ์ของเด็กเวลามันขึ้นเนี่ยไม่ว่าใครก็เอาไม่อยู่ไปสาดแป้งใช้แป้งเป็นสัญลักษณ์
อืม ค่ะ
เพราะร้อยเอกธรรมนัสจะไปประชุมด้วย
อืม เรารู้ไงว่าร้อยเอกธรรมนัสไป
ขณะเดียวกันก็ตะโกนก็ลำเลิกพรรคเพื่อไทยอย่างแสนสาหัส
ค่ะ เหตุการณ์ในอดีต
ยังจำ 99 ศพได้ไหม
แล้วเรียกหาหมอชลน่าน
หมอชลน่านอยู่ไหน
อืม
เคยประกาศบนเวทีดีเบตเมื่อวันที่ 28 เมษายนว่าอย่างไร
อืม
เมื่อไรจะลาออกตะโกนกันใหญ่
อืม
โอเคตรงนี้เอาตรงนี้มานำเสนอเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่ากระแสมันเริ่มขึ้นสูงแต่ถามว่ามันจะไปต่อได้มากกว่านี้หรือไม่ ถ้าไปต่อได้มากกว่านี้จุดพีคมันอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัว บอก ทิศทางของสถานการณ์ช็อตต่อไปแต่เอากันแค่นี้ก็แล้วกันเอาแค่นี้เอาเท่าที่เห็น
ค่ะ พอเห็นภาพใหญ่ๆใช่ค่ะ
เอาเท่าที่เห็นนะ ผม อย่างที่กราบเรียน พรรคเพื่อไทยต้องเปิดวอลลุ่มมาสังเคราะห์สถานการณ์ กระแส มันพีคหรือยังและจุดพีคเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม
และถ้าปล่อยให้มันถึงจุดพีคตัวเองจะรับมือไหวไหม
ผลจะกระทบใช่กับผลที่ตามมาด้วยนะคะ
จะรับมือไหวไหม
มีคุยกันหนักพอควร
ขณะนี้เริ่มมี ซุ้มเสียงจากแกนนำบางปีกนะของพรรคเพื่อไทยก็คือ
ค่ะ อืม
ก็ซื้อเวลาหน่อยดีไหม
อืม
ไปขอเลื่อนโหวตนายกจากวันที่ 27 กรกฎาคมออกไปก่อนดีไหม
ออกไปก่อน มันไม่ต้องรีบนี่
ซื้อเวลาใช้เวลาเป็นตัว
เคลียร์สถานการณ์
บรรเทาสถานการณ์บรรเทาอารมณ์ของผู้คน
ใช่
ซื้อเวลาเพื่อให้มีจังหวะในการอธิบายความ ติดชึ่งให้ได้ยาวกว่านี้สร้างเงื่อนไขได้เนียนกว่านี้อะไรก็แล้วแต่
คุณนั่นน่ะ คุณนั่นแต่บางทีนะ การยิ่งยื้ออาจจะไม่เกิดผลดีนะ
แต่บางปีกของพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่า ยืดไปอาทิตย์หนึ่งก็ถูกด่าเพิ่มอีกอาทิตย์หนึ่ง
แล้วมันจะแก้ยาก
ยืดไปอีกเดือนหนึ่งก็ถูกด่าเพิ่มขึ้นอีก1 เดือน
ด่าเยอะๆจะเคลียร์ยาก
เอาวันนี้เลย เอาวันนี้เลย
ด่าเยอะๆจะเคลียร์ยาก
เอาวันนี้เลยบนความเชื่อว่าปัญญาชนและชนชั้นกลางจำนวนไม่น้อยมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าเอาเถอะอย่างไรก็แล้วแต่ลุงตู่ออกไปก่อน รัฐบาลต้องมีรัฐบาลใหม่
ค่ะ
ประเทศต้องมีรัฐบาลใหม่
อืม
เรารอไม่ได้เสียเวลาไม่ได้ปัญหารออยู่บานตะไทย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจ
เยอะแยะ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็แล้วแต่
มุมมองนะเขาเห็นไม่ตรงกัน
หรือ บางปีกในเพื่อไทยเขาก็ติดชึ่งอาจจะต้องเอาแคนดิเดตนายกบางคนของพรรคเพื่อไทยไปสังเวย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น 27 กรกฎาคมไม่เลื่อนโหวต ภายใต้ MOU 8 พรรคนี่แหละ
อืม
ยังมีก้าวไกลนี่แหละแล้วเสนอชื่อแคนดิเดตใครก็ได้สักคนหนึ่งและให้สอบไม่ผ่าน
อืม
จากนั้นในการโหวตครั้งที่ 4 จะได้มีความชอบธรรมมากขึ้นในการไม่เอาเพื่อไทย
อืม
โทษไม่เอาก้าวไกลไม่เอาก้าวไกล
ไม่เอาก้าวไกล อืม
ไม่ทราบสิครับว่าเขาจะเอาแผนนี้จริงหรือเปล่าขณะนี้
เขาคุยกันหมายถึงเขาคุยกันหลาย solution
แต่ ทิศทางใหญ่ๆเขาฉีก MOU เขาข้ามขั้วเขาผนึก9พรรค
ข้ามขั้ว
แน่ๆแต่ที่เหลือมันเป็นลีลาเป็นกระบวนท่า
อืม จะบอกเลิกยังไงอ่ะเหมือนแต่งงานแล้วอาจจะบอกเลิกเขายังไงอ่ะอืม